สวัสดีค่ะนะมืดมืดเลยพี่น้องนะคะ สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะจ้านะคะ อ่ะนะคะ เราจะมาแนะนำตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ สบู่นะคะ Pink Lady นะคะ เป็นสบู่ล้างจุดซ่อนเร้นนะคะ จะมีสีเขียวคือไว้ล้างนะคะ หน้าร้อนค่ะ สูตรเย็นนะคะ อันนี้ใช้ได้ทุกหน้านะคะ คือสีชมพูนะ สองตัวนี้คือมีสรรพคุณแตกต่างกันนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันหรอกแต่ว่าตรงตัวนี้มันจะเย็นค่ะนะเวลามันอับชื้นมากๆมันก็จิมมี่ผู้หญิงก็จะอับแฉะอะไรแบบเนี้ย แต่พอใช้แล้วมันก็จะหายแฉะสำหรับใครที่มีกลิ่นไม่พึงประสงค์กลิ่นประจำเดือนกลิ่นน้ำคาวปลาต่างๆนะ หรืออับชื้นอยู่หรือฉี่บ่อยนะคะ ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเป็นคันตกขาวเป็นเยอะจนเกินไปเรื้อรังมานานแล้วนะคะ ถ้าอยากดีขึ้นนะคะ ก็ต้องใช้สบู่ Pink Lady ค่ะทุกคนขานะคะ ใช้ทุกวันเช้าเย็น ฟองเยอะกลิ่นหอมราคาถูกอีกต่างหากนะคะ ราคาแค่ สามสิบเก้า บาท ถูกไม่พอมีคุณภาพยอดขายนะคะ ต่อล็อตนะคะมากกว่าเจ็ด เจ็ดแสนก้อนนะคะ พี่น้องว่าแมนธรรมดาเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าถ้าคุณภาพไม่ดีหรือของไม่ดีพี่ไม่เอามากินมาใช้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราเลือกแต่สินค้าที่ดังๆ แล้วก็ขายดีขายปังด้วยค่ะ มากินมาใช้นะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวช่วยไว้ล้างจุดซ่อนเร้นพี่นิดแนะนำค่ะ สบู่สองตัวนี้ก้อนละสามสิบเก้าบาทค่ะ ใครที่สนใจก็สั่งซื้อสอบถามทักเฟซมาที่ Facebook นิตยากรโสภา หรือ add ไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า เจ็ด หก สอง นะคะ ใช้ดีอีหลีจ้ะใครอยากดีขึ้นอยากหายหรือใครไม่เป็นก็สามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกคนนั่นแหละ ขอแค่มีจิมมี่ผู้ชายก็ล้างได้ เวลามีเพศสัมพันธ์ค่ะล้างแค่น้ำเปล่ามันไม่สะอาดแน่นอนค่ะ นะคุณกำลังตัวนี้ทำมาเพื่อจุดซ่อนเร้นโดยตรง เหมือนมีมีมอยเจอไรเซอร์ทำจากหญ้ารีแพร์สำหรับใครมีมีแฟนสาวๆวัยรุ่นอยากจะกระชับต้องใช้สองตัวนี้ค่ะ บอกเลยตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนนะคะแล้วแฟนคุณจะชอบมากสาย burn เหมือนกันนะ สาย burn ห้ามพลาดสบู่สองก้อนนี้ค่ะ นะ add ไลน์มาได้เลยจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ